โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับที่นี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในรายการฟุตบอลโลกนะครับผม ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา ไล่เรียงนะครับผมทีมที่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมานะครับมีทีมไหนบ้างนะครับ คู่ที่หนึ่งเลยนะครับผมก็คือ ยูเครนนะครับจะพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับจะเป็นทางด้านอิตาลีครับพบกับทางด้านฝรั่งเศสครับ ส่วนคู่ที่สามที่จะลงเตะนะครับก็คือจะเป็นทีมของเรานะครับผมก็คือ ออสเตรียครับพบกับทางด้านญี่ปุ่นครับ ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่สุดท้ายก็จะเป็นทางด้านโมร็อกโกครับพบกับทางด้านอาร์เจนตินานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของแปดทีมสุดท้ายนะครับที่จะต้อง ชิงกันนะครับผมเพื่อผ่านเข้ารอบไปเล่นสี่ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก่อนที่จะไปรับชมเกมระหว่าง ออสเตรียครับพบกับทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ฝากทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมเกมในสนามกันเลยนะครับ สวัสดีครับพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมเกมการแข่งขันคู่ระหว่าง ทีมชาติออสเตรียครับพบกับทางด้านญี่ปุ่นครับ อืมบรรยากาศตอนนี้ก็ ผู้ชมเต็มสนามครับออสเตรียครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ส่วนทางด้านญี่ปุ่นครับมาในระบบ สี่ สาม สาม หน้าสามตัวครับมี อาเกโรเนย์มาร์แล้วก็แกเรตเบลครับเกมเริ่มแล้วครับ ออสเตรียเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นมาในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอ ญี่ปุ่นมาแล้วครับบุกมาแล้วทางด้านอาเกโรยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ ยังติดเซฟของผู้รักษาประตูครับ ได้จังหวะแรกครับในงานยิงของอาเกโร ด้วยขวาลูกนี้ <laughs> ผู้รักษาประตูยังบินเซฟไว้ได้ เป็นลูกเตะมุมขึ้นมาครับ เปิดมาจังหวะนี้ฟานไดมงลูกนี้โอ้โหเข้าสองครับ ขวาสบายๆครับสำหรับผู้รักษาประตู เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับผู้รักษาประตูจังหวะนี้ก็ บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทีมชาติญี่ปุ่น ทุ่มมาครับปีเก้ ส่งต่อให้ฟานไดครับ มาที่เมนดี้ เมนดี้จังหวะนี้ บอลที่แบร์นาร์โดซิลวา เนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ลากจี้ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้รอตัวเติมของแมนดี้ แมนดี้มองตัวข้างในเปิดเข้ามาแกเรตเบลขึ้นโหม่งเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากแกเรตเบล โอ้โหลูกนี้ จังหวะพาบอลขึ้นมาของเนย์มาร์ครับแล้วส่งต่อให้ทางด้านแมนดี้ครับ เปิดเข้ามาแม่นกับทางด้านแกเรตเบลโหม่งลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ โอ้นำไปก่อนเลยครับญี่ปุ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟครับ ต้องตั้งเกมกันใหม่ครับทางด้านออสเตรียและจังหวะนี้แกเรเบลดักบอลได้อาเกโรเข้าซ้ายแล้วลูกนี้ปั่นโค้งๆโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านคุณอาเกโรครับปั่นด้วยซ้ายลูกนี้บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ โอ้มาดูภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะนี้ครับแต่งเข้าซ้ายครับข้างที่ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแล้วจังหวะนี้ปั่นอ้อมตัวผู้เล่นของออสเตรียครับ ปั่นลูกนี้ สุดยอดจริงๆครับกองหน้าระดับโลก โอ้โหนี่ครับผู้รักษาประตูโอ้โหสุดเอื้อมเลยครับไม่สามารถหยุดประตูของ กุนโนเกโรไว้ได้ครับ นำไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ทางด้าน ญี่ปุ่น แล้วจังหวะนี้บุกขึ้นมาบ้างแล้วได้ยิงครับเป็นเซฟแรกในรายการนี้เลยหรือเปล่าครับ ทางด้านผู้รักษาประตูของญี่ปุ่น แล้วจังหวะนี้เป็นบอลสวนของทีมชาติญี่ปุ่นบ้าง เนย์มาร์ เนย์มาร์ลากจีขึ้นมาครับและจังหวะนี้โอ้โหกระชากลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของ ออสเตรียครับ เปิดมายังเก็บบอลไว้ได้ เอาเลยครับบอลอยู่กลางสนามแล้วอาเกโรยิงลูกนี้หูย สุดยอดกองหน้าครับ คมจริงๆครับตัวนี้ มาดูจังหวะนี้ครับตัดเกมได้กลางสนามแล้ว ขอใส่ไปที่เสาแรกครับ อาเกโร โอ้ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟครับ แม่ยิงคมจริงๆอ่ะลูกนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา ได้หมดเลย โอ้ออสเตรียครับโดนครึ่งแรกไปสามลูกแล้วนะครับแล้วยังไม่หมดเวลาแล้วจังหวะนี้ตัดเกมได้อีกแล้วครับทางด้านแกเรตเบล มาโอ้โหโดนปั๊มครับจังหวะนี้คุณอาเกโรแต่ยัง คุกคิกกันอยู่หน้ากรอบเขตโทษจังหวะนี้ต้องเคลียร์มาก่อนครับทางด้านผู้เล่นของออสเตรีย จังหวะนี้บอลอยู่ที่ปีเก้ครับ เปิดมาให้แกเรตเบลไม่ถึงครับ แต่วันนี้โอ้ยเหมือนจะไปชิงมาได้แต่ก็ไม่ได้ครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปครับ โดนนำอยู่ที่สามประตูต่อศูนย์ครับ มาชมเกมการแข่งขันขึ้นเวลาหลังกันต่อเลย มาดูว่าทางด้านออสเตรียครับจะแก้เกมมายังไง บอลอยู่ที่คายวอลเกอร์ แกเรตเบล อาเควโลครับมองด้านซ้ายมีเนย์มาร์มองชงมา ตรงกลางเก็บบอลไม่ได้ สาวตูเปิดมาครับ เหมือนที่ได้บ่อย ช่วงนี้เนย์มาร์โอ้โหกำลังง้างเลยฮะ แม่ต้องชมตัวตัดเกมครับ จังหวะนี้ คายวอลเกอร์โอ้โหยังเตะติดเอาเลยครับมาเข้าทางแกเรเบล แกเรเบลลูกนี้เปิดมาแบร์นาร์โดซิวาหูยมงชนคานครับ ยังไม่ได้ เป็นบอลสวนกลับของออสเตรียบ้าง จังหวะนี้ บอลอยู่ที่ฝั่งขวาครับ บุกขึ้นหน้ามา จังหวะนี้ยังได้อยู่ครับเปิดออกข้างมา วันนี้จะได้เปิดเข้ากลางมาลูกนี้โอ้โหรับติดมือเลยครับทางด้านอาริสัน เปิดเร็วขึ้นมาให้ทางด้านแกเรเบลครับ แกเรเบลส่งต่อเร็วมาเลยให้กุนโอเกโล โอเกโลรอตัวครับ ลูกนี้ยังได้อยู่หรือเปล่าครับ ยังปั๊มไว้ได้เอาแล้วโอ้โหลูกนี้ได้เป็นลูก corner เท่านั้น มีการเป็นตัวสองตัวผู้เล่นครับของทางด้านออสเตรีย ช่วงนี้เควินเดอบอยครับที่จะเปิดเข้ามา เปิดมาฟานไดขึ้นมงโอ้โหยังติดบล็อกของกองหลัง เอาละครับคายวอลเกอร์ขอยิงลูกนี้ ลูกมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับระยะไกลด้วย เอาละครับเปิดมาผู้รักษาประตู โรดี้ อาเกโรครับส่งต่อให้แกเรเบลแกเรเบลได้งานลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นขึ้นนำทีมชาติออสเตรีย จากคนนี้เลยครับแกเรเบลใส่ด้วยซ้าย โอ้ลูกนี้ หมดสิทธิ์เซฟครับยิงโอ้โหกินมุมมากครับ เสียเสาเข้าไปเลย อ่าเป็นยิงเท้าถนัดด้วยนะครับ ลูกนี้ไม่พลาด เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับเอาแล้วครับแกเรเบลดักบอลได้อีกแล้ว ขึ้นมากระชากขึ้นมาเข้ากรอบเขตโทษมองตัวข้างในเปิดชิปขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ เป็นลูกมุมของทางด้านเนย์มาร์เจอาร์ครับ โอ้กระชากด้วยความเร็วครับเข้ากรอบเขตโทษแล้วมองตัวในชิปมาให้มงเน่งๆเลยครับเนย์มาร์ อือหือ ดูครับการรู้ใจครับ แทบไม่มองครับลูกนี้ มาดูว่าทางด้านออสเตรียครับจะได้ลูกตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับแม่ ยังไม่ได้ประตูเลยครับ โดนไปห้าลูกจังหวะนี้ เอาละครับบุกขึ้นมาฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายแล้วเปิดข้ามแกนมาโอ้โหมงเคียวไปได้ เอาครับบอลอยู่ที่คุณอาเกโรจะได้อีกลูกหนึ่งหรือเปล่าครับลูกที่หก ทดเวลาสองนาทีเท่านั้น เอาละครับแกเรเบลเปิดเข้ามาลูกนี้เป็นลูกโอ้โหฟรีคิกครับ โดนสไลด์แล้วโดนใบเหลืองไปเลยครับ อ่าจังหวะนี้เดี๋ยวขอยิงเลยแล้วกันนะครับให้แกเรเบลครับถนัดซ้าย มุมนี้จะได้หรือเปล่า ครับแกเรเบลลูกนี้ ยิงโอ้โห ไม่ผ่านมือครับมุมแคบไปหน่อย ทดเวลาสองนาทีนะครับ ผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับก็เป็นทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ที่เก็บชัยเอาชนะทางด้านออสเตรียไป ห้าประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับ มาลุ้นกันนะครับว่ารอบสี่ทีมเราจะไปเจอกับทีมชาติอะไรครับ Man of the Match เป็นแกเรเบลฮะเกมนี้ โอ้โหเอาเลยครับเดี๋ยวเราออกไปลุ้นกันนะครับ ว่าในรอบสี่ทีมเนี่ยเราจะเจอกับทีมชาติอะไรฮะญี่ปุ่นเรา โอเคโอ้โหเป็นทางด้านเกมพลิกล็อกนะครับเนี่ย โอ้โหแชมป์โลกเก่าครับทางด้านอาร์เจนตินาครับแพ้ทางด้านโมร็อกโกไปสองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โห เกมพลิกครับโมร็อกโกเกมนี้ ถือว่ามาได้ดีครับ โอเคก็ฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามรับชม เกมในรอบสี่ทีมสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ